จะมาพูดถึงนะคะว่าบรรดาพวกนักร้องวันนี้เนี่ยนะคะ วันนี้มาบอกข่าวดีค่ะทุกคน มติของคณะฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยมีมติออกมาแล้วนะคะว่าจะยื่นฟ้องกลับ พวกนักร้องร้องเท็จ ทุกคนจัดใหญ่ไฟกระพริบนะคะรอรับแรงกระแทกได้เลยค่ะ โอ้โหมันได้ใจอ่ะมันทนไม่ไหว มันคันปากมันอยากให้ทำอย่างนี้มันนานแล้ว ทำไมรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้พรรคเพื่อไทยก็จะต้องเผชิญกับพวกนี้ไปอีกตั้งเท่าไหร่ มันไม่หยุดละฮะ และที่สำคัญเลยก็คือเราจะมามั่นใจว่าเราถูกเราไม่ผิดเราไม่อะไรเนี่ยมันไม่ได้เพราะพวกนี้ไม่ได้ต้องการบางทีไม่ได้ต้องการเอาผิดเอาถูกคุณหรอก แต่อยากให้คุณเสียชื่อเสียงอยากให้สังคมมองว่าคุณทำไมมีแต่เรื่องนู่นนี่นั่น เกิดความวุ่นวายเพราะคุณขึ้นมาเนี่ยมันวุ่นวายคนนั้นก็มาร้องคนนี้ก็มาร้องคนไทยเป็นคนนิสัยขี้รำคาญ ก็เลยจะพารำคาญรัฐบาลเลยจะพารำคาญอะไรการเมืองไม่สนใจการเมือง ไปนู่นเลย สวัสดีทุกๆคนเหมือนกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าพรรคเพื่อไทยวันนี้นะคะทำถูกต้องแล้วได้ใจที่ฉันจริงๆเพราะว่าคนเรานะคะที่ฉันบอกว่าถูกเขารังแกมาขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้ววันนี้มันชี้ให้เห็นก็คือการร้องทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เคยบอกแล้วว่า ร้องหน่อมแนมอย่างเงี้ยมึงจะร้องกันทำไม ร้องทำไมให้มันเปลืองกระดาษ นะคะแล้วถึงที่สุดเนี่ยนะคะถ้าจะมีการแบบว่าเอากูอันนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวกูร้องใหม่ก็ได้ร้องค่ะแล้วถ้ามันเป็นเท็จ มึงก็ต้องต้องโดนรับผลอ่าอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และดิฉันอยากจะให้ถึงขนาดที่เอาผิดพวกที่ออกมานั่งบิดเบือน นะที่มาพูดหรือมาอะไรเนี่ยนะคะนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอะไรพวกเนี้ย นะวันนี้ไอ้ไทยกอนะคะไทยกอก็คือจริงๆแล้วก็คือไทยกอนั่นแหละ ออกมาโพสต์หลังจากที่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญนะคะผล ของศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่รับคำร้องเนี่ย บอกว่ากระบวนการยุติธรรมล่มสลายแล้ว หวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมไม่ได้เป็นหน้าที่ของประชาชนแล้วที่ต้องออกมามึงจะออกมาทำอะไร ประเด็นของที่ร้องมาเนี่ยนะที่ฉันบอกว่าล้มล้างการปกครองเนี่ย ถ้ามันเป็นเท็จก็เท่ากับว่าไปกล่าวหาว่าเขากบฏถูกไหม ตอนนี้คือมึงรับแรงกระแทกกันให้ดีก็แล้วกันค่ะ อันนี้คือมติของคณะฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยวันนี้เขาประชุมกันที่ฉันโพสต์ไปแล้วไงฮะว่าเขากำลังประชุมกัน ต้องเอาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเท่ากับเราเรายอมรับถูกไหม ยอมรับไม่ได้ละค่ะของอย่างนี้นะคะ มันต้องมันมันมันต้องเอ่อเล่นกันสักหน่อยไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าเฮ้ยถูกต้องแล้วแหละ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะเป็นจำเลยของมันอยู่ตลอดเวลาคือกลายเป็นว่า มันเป็นพรรคอะไรวะดูถูกล้ออยู่นั่นแหละแบบนี้ไม่ไหวนะคะ ก็ทักทายทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ ทักทายกันเลยค่ะวันนี้มาพูดคุยกันได้นะคะ
The dangerous groups that groups that we're dealing with now.
อ่ะ ใช่ มันเกินไปแล้ววันนี้เสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็เอามาเล่นละเลงกันเลอะเทอะไปหมด คือจะบอกว่าการแต่งตัวเนี่ยของ นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า ถ้าสมมุติว่าการที่ โพสต์หรือว่าอะไรเขาเนี่ยนะคะถ้าเขาสนใจเนี่ยนะเขาก็คงจะอะไรแล้วนะคะแต่ว่าแสดงออกแล้วนะคะว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้สนใจมึงเลยค่ะ เอาที่มึงสบายใจค่ะ นะเพราะอะไรดิฉันถึงพูดอย่างนี้คะ เพราะวันนี้ถ้าเป็นอะไรที่เป็นชินวัตรเนี่ยนะคะหายใจก็ผิด สวัสดีค่ะคุณมาตาโอ้ไม่ได้เจอนานเลยหายไปไหนมาคะ ทำอะไรก็ผิดจริงๆค่ะ นะเพราะฉะนั้นเมื่อทำอะไรก็ผิด ก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะอยากทำอะไรก็ทำ ในฐานะของผู้นำประเทศ ต่างประเทศเนี่ยนะเขามีแต่ ชื่นชมยินดี แต่คนไทยเองแท้ๆนะคะกลับกลายเป็นว่ามาบูลลี่มาด้อยค่าผู้นำของตัวเอง คือตลกตลกมาก นะคะไม่รู้จะตลกยังไงแล้วพวกมึงอะนะคะ อ่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไงวันนี้ขอฟังเพื่อนๆหน่อยค่ะปกติมีแต่นั่งพูดให้ฟังวันนี้อยากฟังเพื่อนๆพูดกันบ้างเรื่องนี้ว่าโอเคคิดกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ ช่วยกันแชร์นิดนึงแค่นั้นเองสวัสดีค่ะคุณกุณวลี คุณปราณีคุณสมคุณชีพ นะคะมาคุยกันค่ะวันนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะแล้วรู้สึกยังไงคะกับการที่วันนี้ ทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่ รับคำร้อง นะคะแล้วก็นอกจากที่ศาลไม่รับคำร้องแล้วเนี่ยนะคะทางฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยนะคะประชุมกันเครียดเลยวันนี้นะคะ สรุปออกมาก็คือมีมติ นะคะฟ้องกลับจัดใหญ่ไฟกระพริบพวกร้องพวกร้องเท็จ อืม นะคะโดนซะมั่ง ก็เคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการขึ้นมาของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เอาเรื่องที่มีการใส่ร้ายหรือไม่ได้เอาเรื่องตระบัดสัตว์อะไรนู่นนี่นั่นมาซึ่งทั้งหมดอธิบายได้นะคะ คือใช่ค่ะดิฉันบอกว่า มึงรอรับแรงกระแทกกันให้ดีๆ เพื่อไทยวันนี้ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงค่ะ นะคะ เขาไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นมึงค่ะ แล้วที่บอกว่ายกหมดทุกประเด็นเนี่ยนะคะคือศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องทักษิณล้มล้างการปกครอง แล้วก็ทำให้กรณีที่จะไปยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็คืออ่าไม่มีแล้ว ทีนี้ที่บอกว่ายกหมดทุกประเด็นเนี่ยนะคะนัยยะหรือความหมายของมันก็คือ มึงไม่ต้องมาร้องแล้วนะ นะยกหมดทุกประเด็นหมายความว่าไอ้ประเภทแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องมาร้องกันนะเพราะว่ายกแล้ว มาอีกก็ยกอีกอ่ะ คือเป็นมาตรฐานไปเลยดีกว่า
Groups that groups that we're dealing with now.
นะฮะมันไม่ได้เข้าข่ายอะไรเลย ถ้าไม่คิดจะกลั่นแกล้งกันแล้วก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่ามันไปเอามามามาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะอะไรได้ขนาดนั้น นะคะ หลังศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีมติไม่รับคำร้องเนี่ยบรรยากาศในการลงทุนมันก็ดีขึ้น นักลงทุนเชื่อมั่นรัฐบาลว่าจะอยู่ครบเทอม ทีนี้ยังไงคะผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยมันมากมายมหาศาลกับการจะทำลายคนคนเดียวคือมึงเผาบ้านเพื่อไล่หนูตัวเดียวเนี่ย นะคะบ้านมึงเคยพังพินาศมาแล้วมึงยังจะทำกันอีกเหรอคะ คือความคิดความเกลียดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันไม่ควรจะมาถึงระดับที่จะมาเล่นงานกันขนาดนี้ นะคะ ฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็เลยจัดการซะขอบคุณมากๆไทยกรบอกว่าเมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอนถึงเวลาของประชาชนที่จะออกมาจะออกมาทำอะไรคะไทยกร เมืองใดไร้ธรรมอำไพถูกต้องค่ะไม่ได้เถียงมือเลยค่ะ หลังปีสี่เก้าขึ้นมาเนี่ยนะคะมันไม่มีอะไรที่เป็นธรรมเลยค่ะมันบรรลัยไม่มึงไม่เห็นเหรอคะ แล้วณขณะนี้เนี่ยดิฉันถามว่าการตัดสินเนี่ยไม่ต้องไปพูดหรือเอ่ยอ้างอะไรเลยไม่ใช่ทักษิณมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรไม่ได้มีแบ็คหรือไม่ได้มีใครมาช่วยนะไม่ได้มีเทวดาอยู่เบื้องหลังแต่มันเป็นเรื่องของ นะคะข้อกฎหมายมันเป็นเรื่องของคำร้องที่มันหาเหตุหาผลอะไรไม่ได้ แล้วเขายังไม่ได้ทำอะไร บางคนบอกว่าทำไมพรรคก้าวไกลโดนก็พรรคก้าวไกลเวลาไปปราศัยหาเสียงไปติดสติ๊กเกอร์ไปอะไรนู้นเขาเก็บข้อมูลหมดเพื่อไทยไม่ได้เคยทำแบบนั้นมันจะเอาอะไรไปล้มล้างการปกครองมันจะเอาอะไรมาร้องยุบพรรค อ่ะดิฉันอยากจะถามตั้งคำถามว่าคือ ดีไหมคะ ที่เพื่อไทยเนี่ยนะคะ อ่ากำลังจะ ฟ้องกลับแล้วเอาผิดนะคะพวกที่เป็นนักร้องเท็จพวกนี้ แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบชนิดที่เรียกได้ว่านะคะพวกมึงรอรับแรงกระแทกกันให้ดีก็แล้วกัน เห็นด้วยไหมคะ นะคะ คือปกติวันนี้ดิฉันไม่ได้มาไลฟ์นะคะแต่ว่าวันนี้มันเป็นอ่า ภาคพิเศษ <laughs> คันปากภาคพิสดาร นะคุณวันธนีคิดว่ายังไงคะที่เพื่อไทยเอาคืนเนี่ยคือเท่าที่ดิฉันเห็นเนี่ยก็มีแต่คนบอกว่าเออจริงๆต้องฟ้องพวกมันกลับบ้าง คุณช่างยนต์บอกว่าดีครับอ่าหนึ่งเสียงแล้วนะคะ คุณอ่าน้ำน้ำอ้อยบอกว่าโรมหาแสงโอ้ยมันไม่ได้หาแสงครับมันหิว นะคะอ่าคุณสมพักบอกว่าเห็นด้วย มีแต่คนเห็นด้วยทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่าควรจะ คือดิฉันบอกว่าเรื่องนี้ถ้าไม่ดำเนินการอะไรเลยนะคะ มันก็จะได้ใจแล้วก็จะหาเรื่องที่จะร้องเราไปเรื่อยเปื่อย นะร้องแม้กระทั่งบอกว่าทักษิณพูดจาไม่สุภาพ ใช้คำพูดไม่ดี ทักษิณสองสัญชาติอย่างเงี้ยนะคะดิฉันบอกว่าสองสัญชาติมันแปลกตรงไหน นะหลายคนมีสองสัญชาตินะในประเทศไทยมีคนที่สองสัญชาติเยอะแยะมากมาย นะ อย่างอย่างคนบางคนเนี่ยฉันบอกว่าก็มีสองสัญชาติคือสัญชาติคนและสัญชาติหมา
Groups
นะคะอย่าให้มีสอง
that groups that we're dealing with now.
สัญชาตินี้ก็แล้ว กัน นะต้องฟ้องอ่ามีแต่คนเห็นด้วยนะคะ คุณลาวานก็บอกเห็นด้วยคุณพิจิตรก็บอกว่าเห็นด้วยคุณวารุณีก็บอกว่าเห็นด้วย นะคะ คุณวีระก็บอกคุณคุณคุณวีรวรรณบอกว่าจัด อ่ะมีแต่คนเห็นด้วยคุณทีบอกว่าเห็นด้วยนะคะคุณกรณ์การบอกว่าต้องฟ้องสมน้ำหน้าคางคก มาค่ะมานะคะคุณสมพรบอกว่าเอาคืนมันบ้างอ่ะนะคะ เห็นด้วยดีดีดีเห็นไหมฮะ เห็นด้วยใช่มันควรมันมันมันควรจัดมันบ้างอ่ะนะ ต้องเล่นนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็จะ อ่าพูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องเล่นให้มันเลยค่ะนะคะก็ต้องบอกมันไปค่ะต้องแสดงให้มันเห็นว่าเนี่ยกูเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง นะคะ ชาพี่ดีจริงๆค่ะขอบคุณนะคะน้องอุไรจากออสเตรเลีย นะคะคือตอนนี้นะคะมีคนที่สั่งก็คือแบบสั่งแล้วก็สั่งซ้ำเนี่ยนะครับประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะคะซึ่งดิฉันเองก็ยังไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวนะคะเรามียาค่ะยาตัวนี้นะคะเป็นยาที่ผลิตจากสมุนไพรไทยและจีนนะคะก็คือสมุนไพร เอ็น ดี ค่ะเป็นยาที่รักษาที่ดูแลในเรื่องของโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะคะคนที่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาต นะคะแล้วก็คนที่มีอาการภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะตัวนี้นะคะจะบำรุงหัวใจตับไตม้ามปอด แล้วก็ยังช่วยนะคะในเรื่องของโรคประจำตัวใครที่ยังไม่รู้หรืออยากจะลองนะคะมีทางเดียวค่ะโทรเข้ามาสั่งได้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม โทรเข้ามาเลยค่ะนะคะอยากบอกนะคะว่าตอนเนี้ยถ้าโทรมาสั่งตอนเนี้ยนะคะอาจจะต้องรอของ สามถึงสี่ วัน นะคะ สวัสดี